คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับเรื่องของการแก้หนี้แก้ได้นะคะจากที่รัฐบาลนะคะได้ประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือนนะคะหรือว่าการแก้หนี้นอกระบบนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งในเรื่องเร่งด่วนนะคะที่ทางรัฐบาลเร่งแก้ปัญหามาอย่างต่อเนื่องนะคะนั่นก็คือปัญหาหนี้สินครัวเรือนค่ะเพื่อลดภาระหนี้ให้กับประชาชนรายย่อยนะคะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมให้ครอบคลุมหนี้สินทุกกลุ่มนะคะจากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นนะคะเป็น สิบสี่จุดห้าแปด ล้านล้านบาทนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอัตราหนี้สินครัวเรือนต่อ จี ดี พี เนี่ยเพิ่มเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่ง นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนของการก่อหนี้สูงเมื่อมาเทียบกับรายได้นะคะซึ่งเป็นผลกระทบมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะประกอบกับปัญหาเศรษฐกิจในระดับโลกซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ได้เป็นประธานเปิดงานนะคะกับมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนโดยกระทรวงยุติธรรมค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมทั้งในพื้นที่ส่วนกลางนะคะแล้วก็ใช้กลไกยุติธรรมจังหวัดค่ะผ่านมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือน เจ็ดสิบแปด ครั้งด้วยกันนะคะสามารถไกล่เกลี่ยหนี้ได้สำเร็จ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด รายนะคะจาก เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเก้า รายคิดเป็น เก้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะของผู้ที่ไกล่เกลี่ยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีความคืบหน้าอื่นๆนะคะทั้งเรื่องของหนี้บัตรเครดิตนะคะก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลได้นะคะ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด รายค่ะซึ่งได้ลดดอกเบี้ยผ่านคลินิกแก้หนี้แล้วก็ธนาคารออมสินก็ยังมีโครงการบ้านดีหนี้เบานะคะในการรวมหนี้ถูกก้อนแล้วใช้บ้านเป็นหลักประกันค่ะในการยื่นกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อแก้หนี้ที่ดอกเบี้ยสูงนะคะแล้วก็ยังมีการปรับปรุงโครงสร้างไกล่เกลี่ยหนี้นะคะผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐหกแห่งค่ะก็มีการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้สองล้านกว่าบัญชีนะคะคิดเป็นมูลค่า เก้าแสนห้าหมื่นแปดพันยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะโดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็มีมาตรการค่ะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ระยะยาวนะคะในการช่วยเหลือลูกหนี้ สามจุดแปดเก้า ล้านบัญชีนะคะคิดเป็นมูลค่า สองจุดเก้าแปด ล้านล้านบาทนะคะแล้วก็ยังมีการจัดทางด่วนแก้หนี้ช่วยเหลือสะสมได้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าบัญชีนะคะแล้วก็ยังมีหนี้ของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะคะที่ผู้ยื่นเนี่ยมาขอปรับโครงสร้างหนี้นะคะ สามจุดสี่ แสนรายจากผู้มีสิทธิ์ยื่นเนี่ยสองล้านรายด้วยกันนะคะโดยจากนี้ทางกยศเนี่ยจะติดต่อเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับลูกหนี้ค่ะเพื่อบรรเทาภาระลูกหนี้ให้สามารถชำระหนี้ได้ โดยที่ยังมีเงินเพียงพอในการใช้จ่ายอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายเป็นหนี้ของข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการครูและตำรวจค่ะก็สามารถแก้ไขหนี้สำเร็จนะคะอยู่ที่ร้อยละหกสิบสี่โดยแก้หนี้ตำรวจได้สำเร็จ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายนะคะขณะนี้ครูก็มีการปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ของข้าราชการครู สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก รายค่ะแล้วก็ไกล่เกลี่ยปรับโครงสร้างหนี้ สามพันหกร้อยยี่สิบสาม รายด้วยกันนะคะต้องบอกว่าจากมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ค่ะมาสู่มามาสู่มหกรรมร่วมใจแก้หนี้นะคะอันนี้สำหรับประชาชนที่ยังคงมีปัญหาการชำระหนี้ค่ะยังสามารถเข้าร่วมมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนค่ะซึ่งดำเนินการโดยกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ค่ะซึ่งจะเป็นการเปิดช่องทางนะคะในการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ค่ะซึ่งก็จะมีสถาบันการเงินนะคะมาเข้าร่วม ห้าสิบหก แห่งด้วยกันนะคะครอบคลุมสินเชื่อทั้งที่อยู่อาศัยบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็การจำนำทะเบียนนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังท่านใดที่สนใจค่ะจะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็ไปสมัครได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิกแก้หนี้ ดอท คอม พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะคลินิกแก้หนี้ค่ะหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะหนึ่งสองหนึ่งสาม สี่ตัวเท่านั้นค่ะส่วนกำหนดจัดกิจกรรมนะคะมหกรรมร่วมใจแก้หนี้นะคะจะเกิดขึ้นนะคะที่ภาคใต้บ้านเราค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะอยู่ใกล้ๆก็สามารถไปร่วมกิจกรรมนี้กันได้เลยนะคะกับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนะคะที่ทางภาครัฐก็ช่วยเหลือนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการแก้หนี้ครัวเรือนนะคะให้เราสามารถที่จะจ่ายหนี้ได้นะคะแล้วก็ยังคงพอมีเงินเหลือไว้ใช้อยู่นะคะ